ที่ชมเพจนี้ราคาพิเศษ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทงวด เจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งเดือน วันนี้มาพบผมอีกแล้วครับเจ็ดอยู่ที่ลงเอยออโต้คาร์นะฮะวันนี้ผมมี ISUZU X Series สองพันสิบเจ็ด ดี ดี ไอ หนึ่งจุดเก้า Blue Power รถสวยๆ วิ่งใช้งานนิดเดียวนะฮะเรามาดูว่ารถคันนี้สวยยังไง สีขาวคาดดำแดงนะฮะ X Series นะครับผม ท้ายรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชนน็อตไม่มีขยับสักตัวแบตไลเนอร์ยังสวยนะฮะเรามาดูห้องเครื่องกันครับผม รถคันนี้ห้องเครื่องแห้งมากสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีเยิ้มคราบน้ำมันไม่มีน็อตไม่ขยับ รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยสีไม่เคยทำเรามาดูภายในนะครับผมคอนโซลดำนะครับพวงมาลัยไม่มีลอกหัวเกียร์ สึกนิดหน่อยนะครับผมมีทั้งหมดหกเกียร์ด้วยกันเจ็ดกระบวนเกียร์ถอยนะฮะตัวนี้เป็นตัวพิเศษขึ้นมาครับ Blue Power X Series สีขาวมุก ภายในเบาะสะอาดสะอ้านนะครับผม เบาะหลังแคปยังดูสวยงามทีเดียว ผมเพิ่มสะอาดหมดและที่สำคัญรถคันนี้ใช้งานอยู่ที่แสนกับอีกสี่หมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะฮะ ที่ชมเพจนี้ราคาพิเศษ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทงวด เจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งเดือนมาเอาคลิกที่ใต้ลิงก์นี้เจอกันที่ลงเอยออโต้คาร์สวัสดีครับ